ลุ้นโชคตั้งตัว ฮะ น้อยครับ อาจารย์ผู้อื่นมาได้ครับเป็นการที่อาหารไปรองรับพ่อตาแม่ยายครับครูบาอาจารย์มาซื้อมาขายกันทุกคนครับได้กินข้าวกินน้ำ ครับ ครับผู้มาตีสี่ตีห้าก็มีครับหิวข้าวหิวน้ำก็มาลองทองกันไปก่อนครับ มีกาแฟมีโอวัลตินไปรองท้องครับ ครับขับรถก็ได้ที่นี้ก็เดินไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับเด้อครับร้านคุณตาคุณยายครับมันจะมีอาหารไปรองรับอยู่ ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาชาเย็นนมเย็นก็ดีครับเครื่องดื่มทุกชนิด ครับ เอานัดครั้งต่อไปครับครูบาอาจารย์มาหลายครับผู้มากกัน เอาอีกเข้าบ่หลายครับเอาอีกเอาโต๊ะที่รถมานำนะครับเด้อครับประกาศบอกไปล่วงหน้าอันอันโมงหนึ่งสองโมงแล้วครับรถถึงวันที่สิบเต็ม ครับขันมาสายก็ต้องเอาเก้าอี้เอาโต๊ะพับติดรถมานำครับ แต่สิ่งที่มองไปว่าขายกันทุกคนครับก็อยากให้ขายกันทุกคนครูบาอาจารย์มาแล้วก็บ่อยากให้เสียเวลาในรถครับ ครับวิ่งไปวิ่งมากับเปลืองน้ำมันครับเสียเงินเสียทองก็อยากให้ขายกันทุกคน ครับอาทิตย์หน้าก็เตรียมโต๊ะเก้าอี้มานำเด้อครับเด้อครับได้ยินกันทุกคนแล้วเนาะครับครูบาอาจารย์ครับมาสายเพราะว่าเก้าอี้มันบ่หลายครับ
เดี๋ยวนะป๋าแป๊บเดียว
ได้ได้ผมได้
แกดูเลยดู ยันอะไรมันแกดูก่อน
มาแล้วบ่ได้บ่ได้หาที่ยากมายังผมบ่เห็น
เอาไปเอาไป
มันบอกเขาก็เห็นเอา